พูด ก่อน คิด คิด ทุกสิ่ง ที่ทำ ไม่ ทำ ทุกสิ่ง ที่คิด คิด ก่อน ทำ ไม่ ทำ ก่อน คิด คิด ก่อน คิด คิด ก่อน คิด คิด ทุกสิ่ง ที่พูด ไม่พูดทุกสิ่งที่คิด คิดก่อนพูด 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 ไม่พูดก่อนคิด คิดก่อนคิด คิดก่อนทำ ไม่ทำก่อนคิด คิดก่อนพูด คิดก่อนทำ ไม่ทำก่อนพูด เออไม่ทำก่อนคิด ไม่พูดก่อนคิด คิดทุกสิ่งที่พูด ไม่พูดทุกสิ่งที่คิด คิดก่อนพูด ไม่พูดก่อนคิด คิดทุกสิ่งที่ทำ ไม่ทำทุกสิ่งที่คิด คิดก่อนทำ ไม่ทำก่อนคิด คิดก่อนคิด คิดก่อนคิด โอเค เมื่อยแล้วนะอ่ะยืนขึ้นมา เอาล่ะ